สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทสัมภาษณ์เป๊ปแถลงก่อนเกมที่เราจะเปิด เอติฮัด สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกที่สองในค่ำคืนวันนี้นั่นเอง ก็จะมีอัปเดตทีม อัปเดตอาการของนาธานอาเก้นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆก่อนเจอมาดริด ในส่วนของมาดริดก็มีทางฝั่งคาร์โล อันเชลติ แล้วก็ลูก้าโมดริชมาฝากด้วย รวมไปถึงภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมใน session ล่าสุดนะครับ แล้วก็ยินดีกับทางเควินเดอบรอยน์ แล้วก็ฮาแลนด์ที่มีชื่อลุ้นรางวัลด้วย แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของสรุป โปรแกรมทัวร์เอเชีย pre-season ของทีมเราว่ามีไปประเทศไหนบ้าง เตะกับใครบ้าง วันเวลาสถานที่นะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตในคลิปคลิปนี้เลย แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้า สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม และก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับ อยากจะลงสินค้าโฆษณาต่างๆติดต่อมาได้เลยนะครับ ใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการ support ช่องมี membership นะครับ สอง ระดับ แปดสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถเลือกสนับสนุนกันได้ แล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks ด้วยนะครับ ผมฝากเอาไว้ณที่นี้เลย แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารของวันนี้กัน นะฮะ ผมขอเริ่มด้วย เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ยูเอฟ่า Champions League เลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้มีการเตะกันของอีกคู่หนึ่ง นะฮะ ระหว่างอินเตอร์มิลานและ เอ ซี มิลานที่เป็นมิลานดาร์บี้เลกที่สองนะครับ นัดนี้นี่ก็เรียกว่าอินเตอร์เป็นเจ้าบ้านนะ เออ นัดที่แล้วเป็นมิลานเป็นเจ้าบ้าน แต่ก็คือเล่นสนามเดียวกัน แค่เปลี่ยนชื่อสนามแล้วก็โควต้าของแฟนบอลทีมเยือนเท่านั้นนะ นัดที่แล้วเล่นซานซิโร่บ้านมิลาน นัดนี้มาเล่นจูเซปเป้เมียซ่านะครับ บ้านของอินเตอร์มิลาน แต่ก็คือสนามเดียวกัน ผลปรากฏว่าเป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่ย้ำชัยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เข้ารอบชิงชนะเลิศได้เป็นที่เรียบร้อยเป็นทีมแรกนะครับ เดี๋ยวต้องมารอเจอผู้ชนะในคืนนี้ระหว่างเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สกอร์รวมเนี่ยก็คือเข้ารอบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์สำหรับอินเตอร์มิลานเมื่อคืนได้ประตูโทนประตูเดียวจากเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับ ก็ยินดีกับแฟนๆมิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้จะเป็นทีมไหนที่ได้ไปเจอกับพวกเขานั่นเอง นี่เป็น ในส่วนของความเคลื่อนไหวแล้วก็อัปเดตล่าสุดในส่วนของ ยูฟ่า Champions League นั่นเอง ครับ มาในส่วนของภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมกันต่อเลยนะครับของทีมเรา นะเป็น session เมื่อวานนะครับวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม นักเตะก็มาฝึกซ้อมกันแบบพร้อมเพรียงนะจอห์นสโตน รูเบน ดิอาส เออร์ลิง ฮาแลนด์ โรดรีนะครับตัวหลักๆมากันครบนะฮาแลนด์ สกอตต์ คาร์สัน เอดิสัน โมราเอสนะครับ คายวอลเกอร์ เป๊ปก็ลงฝึกซ้อมนะครับลงคุมการฝึกด้วยตัวเองเหมือนเดิมนะครับ จอห์นสโตนนะเบร์นาโด ซินวา โรดรี เควิน เดอบรอยน์นะฮะ แจ็ค กริลิช โคพาเมอร์ ฮูเรียน อัลวาเรส ฟิล โฟเดน นั่นหลังนะครับก็ประมาณนี้ก็พร้อมเพรียงนะครับก็ที่ขาดไปก็น่าจะมีแค่ที่ไม่ได้เห็นใน session นี้ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะยังไม่ได้ร่วมมีบทบาทในการฝึกซ้อมก็จะเป็นทางนาธานอาเก้นั่นเองนะฮะเมื่อวานก็นอกเหนือจากนักเตะแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นการกลับมา <laughs> นั่งอยู่ข้างสนามชมการฝึกนะครับของอดีต จะเรียกว่าไงอดีตมือขวาของเป๊ปนะครับซึ่งเป็นอาจารย์เป๊ปนะอย่างฮวนมาริโยเมื่อวานก็กลับมายังสโมสรแล้วก็มานั่งชมการฝึกซ้อมด้วยนะครับคนนี้นะมานั่งข้างกับซิกิเบเกอริกสไตล์นะครับผอ.กีฬาของเราแล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอล่าอืมไม่รู้มามาคุยเรื่องแท็กติกหรือว่ามาคุยเรื่องอะไรกับทีมงานของเป๊ปหรือเปล่านะอาจจะเป็นในหลายๆเรื่องนะเพราะว่าเขาเองก็เป็นน่าจะเป็นมีคนเป็นคนที่มีอิทธิพลส่วนหนึ่งของกวาร์ดิโอล่าเหมือนกันในในเรื่องของแนวคิดต่างๆทั้งแท็กติกทั้งการวางแผนทั้งในเรื่องของการ <laughs> อาจจะเป็นในเรื่องของการเสริมทัพอะไรด้วยหรือเปล่านะเพราะในภาพนี้ก็มีซิกินะนี่เป็นการคาดการณ์จากผมเองนะ <laughs> แต่เขาอาจจะแค่มาดูก็ได้ครับประมาณนี้แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือภาพนี้ดูกันเป็นอะไรที่แบบเป็นสีสัน <laughs> พี่แจ็คของเราอยู่ดีก็ไปซ้อมเป็นโกซะงั้นนะไม่รู้นี่จะเป็นหนึ่งในความแตกต่างที่เป๊ปต้องการจะใช้งานหรือเปล่า <laughs> นะครับในเกมเลกสองกับมาดริดคืนนี้อาจจะจับกิริตเป็นประตูแทนเอเดซอนและดันเอเดซอนขึ้นไปเล่นปีก <laughs> อะไรแบบนี้แต่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่หยอกๆนะเออถ้าเล่นอย่างนั้นจริงก็คือก็คือแบบอืมก็คือมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ก็คงจะเป็นแค่ซ้อมกันขำๆเอออยากแบบอยากโดนเพื่อนยิงอัดหน้าอะไรแบบนี้สำหรับกิริตประมาณนั้นนะดูกันเป็นสีสันไปก็แล้วกันนะครับก่อนจะไปเข้าสู่บทสัมภาษณ์เป๊ปนะครับแล้วก็คนอื่นๆขอแสดงความยินดีกับเควินเดอบรอยน์นะฮะแล้วก็ทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ด้วยนะครับสองเรียกว่าไงสองคู่หูถล่มประตูของเรานะครับล่าสุดก็สองคนนี้ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล พี เอฟ เอ Premier League Fans Player of the Year นะครับโดยมีผู้ท้าชิงคนอื่นได้แก่แฮร์รี่เคนนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็บุกโยซาก้าส่วนในส่วนตรงนี้เนี่ยแฟนๆเรือใบสีฟ้าสามารถเข้าไป เรียกว่าเข้าไปร่วมโหวตได้ นะครับในเว็บไซต์น่าจะเป็น เก้าสิบ min นะครับถ้าผม เท่าที่ดูมานะน่าจะเป็นเว็บไซต์นั้นนะครับหรือไม่ก็ลอง search ก็ได้นะเป็นชื่อของ award เนี้ยนะครับ พี เอฟ เอ Premier League Fans Player of the Year นะครับก็สามารถเข้าไปร่วมโหวตกันได้รักใครชอบใครก็โหวตให้คนนั้น นะฮะแต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่บอยแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์เดี๋ยวต้องดูกันว่าใครจะได้รางวัลนี้ไป ส่วนต่อไปนะฮะเข้าสู่เนื้อหาของบทสัมภาษณ์เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวทยอยกันมาเรื่อยๆนะก็จะเป็น ผู้จัดการทีมนักเตะของฝั่งเราแล้วก็ผู้จัดการฝั่งมาดริดแล้วก็นักเตะของฝั่งมาดริดนะครับไล่เรียงกันไปแล้วก็เดี๋ยวมีพรีวิวสั้นๆด้วย เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมมาดริดในเลกที่สองโดยยืนยันว่านักเตะทุกคนนั้นฟิตพร้อมยกเว้นนาธานอาเก้เพียงคนเดียวเท่านั้น นะครับเป๊ปเนี่ยถูกถามเรื่องความฟิตของทีม นะเป๊ปก็ตอบสั้นๆว่า ทุกคนฟิตหมดนะครับไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นนาธานอาเก้เพียงคนเดียวนะครับที่น่าจะไม่ใช่น่าจะที่จะไม่มีส่วนร่วมในเกมค่ำคืนวันนี้กับมาดริดนั่นเอง โดยเป๊ปเนี่ยก็ยังได้พูดต่อนะครับถึงแฟนบอลด้วยนะครับว่าโดย ส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อว่าแฟนๆจะเข้ามาสนับสนุนทีมในเกมที่มีความสำคัญแบบนี้นะครับกับเรอัลมาดริด เป๊ปบอกว่าผมรู้ว่าแฟนบอลของเรามีความแน่นแฟ้นกับทีมมากแค่ไหนเพราะว่าพวกเขารู้ว่าทีมของเราเนี่ยทำอะไรบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาจะไม่ทิ้งเราไว้คนเดียวผมค่อนข้างมั่นใจ ในช่วงเวลาที่เลวร้ายพวกเขาจะอยู่กับเราและในช่วงเวลาที่ดีพวกเขาจะให้ความสำคัญกับเราก่อน วิธีกดดันคู่แข่งคือเกมของเราเราเล่น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และเกมของเราจะกำหนดสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อไปถึงรอบชิงชนะเลิศแต่แน่นอนว่าในช่วงเวลาที่เลวร้ายพวกเขา อยู่ที่นั่นและก็จะอยู่ตรงนั้นหมายถึงว่าแฟนๆบอลนะนะ นะครับก็อาจจะหมายถึงว่าแฟนบอลอาจจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับอาจจะเป็นผู้เล่นคนที่สิบสองที่เข้ามาช่วยผลักดันหนุนหลังทีมให้สามารถ กำผลงานที่ดีฝ่าฟันอุปสรรคในการเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้อะไรแบบนี้ทั้งในช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีนั่นเองเป๊ป จะหมายถึงแบบนั้น นะครับทั้งนี้นายใหญ่ ของซิตี้เองเนี่ยยังได้เน้นย้ำด้วยนะครับว่าทีมเนี่ยไม่สามารถจะเอาชนะ มาดริดได้ด้วยแค่การฝึกซ้อมหรือว่าทำงานอย่างหนักหรือว่ามีอารมณ์ร่วมจากแฟนบอลจากในสนามอย่างเดียวเท่านั้นเขาเองเนี่ยนะครับจำเป็นต้องปรับปรุงแท็กติกเพื่อพัฒนาการเล่นให้ดีขึ้นกว่าผลงานในเกมมาดริดเมื่อแปดวันก่อนที่ผ่านมา เป๊ปบอกว่าอารมณ์ในเกมเนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็อารมณ์ร่วมนั้นจะสูงมากๆมันต้องสูงในเกมแบบนี้แต่แค่นี้ยังเอาชนะทีมอย่างเรอัลมาดริดไม่ได้หรอกเรามีแผนเกมมีแผนการเล่นและเราต้องทำให้ดีกว่าที่เราทำในเลกแรกนิดหน่อยเราต้องปรับบางอย่างเราต้องทำให้ดีขึ้นเล็กน้อยเพื่อสร้างโอกาสมากขึ้นสำหรับกองหน้าแล้วก็คนของเราในแดนหน้า รับบอลให้มากขึ้นในตำแหน่งนั้น นะครับโดย ก็รู้แหละนะครับว่าจังหวะเปลี่ยนผ่านจังหวะ transition การครองบอลแล้วก็คุณภาพของนักเตะมาดริดเนี่ยก็มีสูงในทุกๆตำแหน่งเลยเหมือนกัน มันไม่ต่างกันเลยเป๊ปบอกนะครับเรากำลังเล่นกับเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนส์ลีกเราคาดหวังว่าจะเจอคู่แข่งที่ยากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่คือความท้าทายเราน้อมรับมันเราได้รับมันและเราต้องทำมันให้สำเร็จนะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของ กวาร์ดิโอล่า นะฮะว่ามันก็อาจจะคือต้องการทุกๆอย่างแหละนะครับทั้งเรื่องเสียงเชียร์เรื่องความมั่นใจ รวมไปถึงปรับเปลี่ยนแท็กติกการเล่น บางอย่างที่เป๊ปเห็นว่ามันควรจะพัฒนาขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ที่เอติฮัดก็มีการ นะมีการเปิดเผยภาพออกมานะครับมีภาพหลุดออกมาว่ามีการเตรียม นะในเรื่องของการ มีธงมีแฟลกนะครับในแต่ละที่นั่งเนี่ยเพื่อที่จะประกอบ การเชียร์นะครับในช่วงที่นักเตะเดินลงสนามเราจะเห็นเนาะเป็นพิธีช่วงต้นเนี่ยก็อาจจะมีการโบกสะบัดธง และก่อนหน้านี้ผมเคยเห็นมีการฉีด นะพ่นแบบ เหมือนแบบเป็นริบบิ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อความสวยงามเพื่อความแบบปลุกเร้าในสนามด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่า เกมคืนนี้เนี่ยจะมีการจัดเตรียมอะไรนอกเหนือจากเรื่องของธงหรืออะไรหรือเปล่านะครับผมว่าอาจจะแบบพยายามทำให้ดีที่สุดแหละในส่วนของฝ่ายจัดของทีมเรานะเพื่อที่จะปลุกเร้านักเตะปลุกเร้าแฟนบอลให้ช่วยกันส่งเสียงเชียร์หนุนหลังแฟนบอลหนุนหลังนักเตะของเราให้ได้มากที่สุดนั่นเอง นะครับ ไปกันที่นักเตะของเราบ้างนะครับก็คนที่ออกมา press conference คู่กับเป๊ปก็จะเป็นทางพี่อ้อย คายวอลเกอร์ของผมแล้วก็ของแฟนๆเรือใบทุกๆคนด้วยนะครับวอลเกอร์เนี่ยชี้ว่าเกมกับมาดริดจะเป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ วอลเกอร์กล่าวว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเราทุกคนในห้องแต่งตัวนะครับเรารู้ว่าเป้าหมายในตอนจบ มันคืออะไรสำหรับพวกเราสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับสโมสรและเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีเมื่อเทียบกับสองเดือนก่อนนะครับโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก ในส่วนของ ยู ซี แอล เนี่ยวอลเกอร์กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยเกมก็คือเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง ในเกมแรกนะตอนนี้เรามาอยู่ที่เอติฮัดเราจะได้เล่นที่เอติฮัดซึ่งเป็นสนามที่เป็นบ้านของเรานะเราจะมั่นใจในการเล่น ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก อย่างแน่นอนและหวังว่าเราจะกลับมาคว้าชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมค่ำคืนวันนี้ วอลเกอร์กล่าวต่อบอกว่าผมอยากทำมันนะครับเมื่อเราเคยเข้าชิงนะเมื่อรอบชิงที่ผ่านมาที่เราเคยเข้าชิงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในการพบกับเชลซี นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่มันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้หมายถึงว่าอาจจะอยากพยายาม ทำให้ทีมมีส่วนร่วมในการคว้าชัยชนะอะไรแบบนี้นะครับวอลเกอร์บอกว่าทีมนี้เนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะครับเรียนรู้ที่จะเอาชนะสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแพ้หรือชนะผมจำได้ว่าตอนที่เจอกับสเปอร์ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราคิดว่าราฮิมสเตอร์ลิงยิงประตูชัยได้ในช่วงท้ายเกมด้วยซ้ำเราได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและสวยงาม แต่หวังว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีของเราให้ชื่อของเราได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์และทำให้สโมสรแห่งนี้ก้าวไปขั้นของความสำเร็จ นะฮะเมื่อมองไป อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลา ประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่ง ทางทีมของเรานะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งเรื่องของการคว้าแชมป์ลีกที่ถ้าหากว่าคว้าอีกสามแต้มได้ก็จะเป็นการคว้าแชมป์ลีกได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับวอลเกอร์ยืนยันว่าทีมยังต้องโฟกัสในทุกๆการแข่งขัน เพื่อคว้าแชมป์เป็นเกม by เกม นะยังไม่ได้มองข้ามช็อตอะไรต่างๆวอลเกอร์บอกว่าการผ่านเข้าชิงชนะเลิศกับเชลซีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และไม่สามารถแสดงผลงานที่ดีได้เนี่ยเราเองต้องแก้ไขแล้วก็แก้แค้นสิ่งนั้นนะครับด้วยตัวเองเพราะว่าการเล่นมันต่ำกว่ามาตรฐานในวันนั้นแต่เราไม่มีแต่เรามีคู่ต่อสู้นะครับที่ยากจะเอาชนะได้ในวันพรุ่งนี้นั่นคือมาดริด ในช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้เนี่ยทุกๆเกมเป็นเหมือนเกมชิงชนะเลิศอะไรก็เกิดขึ้นได้ เอซีมิลานและอินเตอร์มิลานเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่เราจะดูรอบรองชนะเลิศคืนนี้และศึกษามันแต่สิ่งแรกก็คือเราต้องผ่านมาดริดให้ได้ วอลเกอร์บอกว่าในแง่ของลีกเนี่ยเรากำลังจะคว้าแชมป์ได้สมัยที่ห้าจากหกปีแต่มันยังไม่จบนะเราต้องทำการแข่งขันต่อมีโปรแกรมกับเชลซีไบรตันเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเป็นทีมที่ต่อกรได้ยากอยู่แล้ว แต่ว่าเน้นย้ำนะครับในเรื่องของถ้วยที่สโมสรยังไม่ได้เนี่ยที่เรากำลังโฟกัสจริงๆก็คือถ้วยของ ยูเอฟ่า Champions League นะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยได้ถ้วยใบนี้มาประดับสโมสร อืมนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของทางคายวอลเกอร์นะครับว่าก็ยังต้องเน้นทุกๆเกมนะครับแม้ว่า ตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ในเส้นทางแล้วก็ใกล้ที่จะถึงเป้าหมายเต็มแก่แล้วในทุกๆในทุกๆถ้วยนะแต่ก็ยังมองข้ามช็อตถ้วยใดถ้วยหนึ่งไปไม่ได้ยังต้องโฟกัสในทุกๆเกมที่ลงทำการแข่งขันนะครับ ไปดูฝั่งมาดริดกันบ้างนะครับคาร์โลอันเชลอตติ นะฮะก็จริงๆมาถึงเนี่ยฝั่งมาดริดเขามาถึง แมนเชสเตอร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วก็เห็นภาพด้วยบอกว่า รถบัสของมาดริดเนี่ยมารับไม่ทันตอนที่นักเตะแล้วก็ทีมงานเนี่ยลงที่สนามบินนะครับต้องรอรถบัสเนี่ยถึงสี่สิบนาทีนะครับกว่าจะเดินทางไปน่าจะที่โรงแรมได้อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็มา press conference ตามปกติ โดยทางฝั่งของกุนซืออย่างคาร์โลอันเชลอตตินะครับ ก็ชี้ว่าตนเองนั้นมั่นใจว่าเกมในค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นอีกเกมหนึ่ง อันเช่กล่าวว่าผมคิดว่ามันจะไม่แตกต่างมากนัก อาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงทีมของเราด้วย ผมคิดว่าเมื่อมองย้อนกลับไปในเกมก่อนหน้า มีบางอย่างที่เราสามารถปรับปรุงได้ และผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ด้วย ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเกมที่แตกต่าง ผมคิดว่าในเวลานี้พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรป และผมมั่นใจว่ามันจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นเหมือนกับในเลกแรก อันเช่ยังได้ยืนยันด้วยนะครับว่านักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเลกแรกอย่างเอดูอาโด กามาเวงกาเนี่ยจะพร้อมลงสนามอย่างแน่นอนหลังได้รับบาดเจ็บ ในเกมลาลิก้าสเปนนะครับเหนือเกตาเฟ่ที่ชนะมา หนึ่งศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อว่าผู้เล่นจะ ผู้เล่นของเขาเนี่ยจะต้องแสดงความกล้าหาญในการเล่นเพื่อที่จะ ทะลุเข้าไป รอบชิงชนะเลิศเพื่อป้องกันแชมป์ให้ได้ ครับ ทางอันเช่กล่าวว่าการแข่งขันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นทีมที่ดีสุดในโลก มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่แค่คุณภาพเมื่อคุณเข้าถึงรอบรอง แต่ยังเกี่ยวกับบุคลิก ลักษณะนิสัย และความคิดที่คุณสามารถแสดงออกมา ไม่ใช่แค่คุณภาพเท่านั้น ความกล้าหาญมีความสำคัญมากในเกมเช่นนี้ คุณภาพส่วนตัวของนักเตะเนี่ย คุณภาพรายบุคคลหรือส่วนบุคคลเนี่ยไม่สามารถแสดงได้หากทุกคนหากคุณไม่กล้าพอที่จะลองทำสิ่งต่างๆ อันเชลอตติยังได้ทิ้งท้ายนะครับ ยังปฏิเสธเรื่องที่ว่าพวกเขาจะพยายามเล่นแบบยื้อเกม เพื่อที่จะไปดวลจุดโทษ เพื่อชี้ขาด โดยกล่าวว่าฝ่ายของเขาเนี่ยนะครับทีมของเขาเนี่ยกำลังมาที่เอติฮัดเพื่อที่จะคว้าชนะให้ได้นั่นเอง อันเช่กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดที่จะไปโฟกัสในเรื่องการไปดวลจุดโทษ มันอาจจะต้องดวลจุดโทษก็จริงนะครับ ถ้ามันหาผลตัดสินไม่ได้ แต่มันก็ยากเหมือนกันนะกับการเตรียมความพร้อมในการดวลจุดโทษ เพราะว่าดวลจุดโทษเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ การดวลจุดโทษในรอบรองชนะเลิศหรือชิงชนะเลิศเนี่ยโอเค มันก็เข้ากับบรรยากาศก็จริงนะแต่สิ่งที่เราคิดและเราต้องการให้เกิดขึ้นในเกมนี้ก็คือ เล่นจบในเกม เก้าสิบ นาทีตามปกติ แล้วก็ชนะก่อนที่จะต่อเวลาพิเศษและดวลจุดโทษ ก็คือไม่อยากไม่อยากต่อเวลาไม่อยากดวลจุดโทษนะอยากจะพยายามมาเอาชนะซิตี้ให้ได้ใน เก้าสิบ นาทีตามเวลาปกติ นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของอันเชลอตติ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของนักเตะ ฝั่งมาดริดกันบ้างอย่างลูก้าโมดริชนะครับจอมทัพคนเก่ง ก็ได้ความเห็นเกี่ยวกับเกมนี้นะก่อนจะเตะกัน บอกว่าประการแรกเนี่ยการมีส่วนร่วมในการแข่งขันประเภทนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับโมดริชกล่าวในเกมแบบนี้เรารู้สึกมีความสบายมากนะครับสบายๆนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงมีชื่อเสียงมากมายนะครับในการแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เราเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของเรา แล้วก็ เรารู้นะครับว่าประวัติศาสตร์ ของสโมสรเนี่ยบังคับให้ พวกเราเนี่ยพยายามทำอย่างเต็มที่ในทุกๆเกมนี่คือเหตุผลที่เราเล่นได้ดีในแชมเปี้ยนส์ลีกและเราเองก็รู้สึกดีมากๆเราเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่สูสีแบบ ห้าสิบห้าสิบ จะมีการตัดสินในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆว่าใครจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นสองทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับหมายถึงว่ามาดริดกับซิตี้นะเป็นสองทีมที่ยอดเยี่ยมกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและผมคิดว่า มันจะตัดสินกันที่การกระทำที่แตกต่างและการเล่นที่ยอดเยี่ยมมันเกี่ยวกับการรวมกลุ่มกันเกาะกลุ่มกันและหวังว่านั่นจะเพียงพอที่จะพาเราผ่าน ไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของลูก้าโมดริชนะครับแล้วก็ เป็นในส่วนบทสัมภาษณ์ที่จบไป นะทั้งฝั่งมาดริดเองฝั่งแมนซิตี้เองนะครับผมยก สิ่งที่น่าสนใจเอามา แปลให้ฟังนะครับในส่วนของบทสัมภาษณ์ตรงนี้ทีนี้มาพรีวิวกันสั้นๆเพราะว่าก็พรีวิวไปตั้งแต่ClubBluemoon แล้วนะครับ แผนการเล่นก็ประมาณนี้นะที่ WhoScored ยกมาก็เป็นระบบเก่งของเราฝั่งซิตี้ก็จะมาในระบบหลังสามก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับแต่ที่คุยคุยกันเนี่ยถ้าจะมีเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะเป็นปีกขวาหรือเปล่าเบร์นาโดหรือริยัดมาเรสนะครับนอกนั้นผมคิดว่าก็น่าจะเป็นไปตามนี้ นะฮะแต่ต้องรอดูว่าจะเลือกใช้เบร์นาโดหรือว่ามาเรสนะซึ่งพี่ไอซ์เนี่ยพี่ไอซ์บูมูลไทยแลนด์นะที่คุยกันใน ClubBluemoon เนี่ยก็บอกว่า อยากให้ลองใช้เป็นมาเรสไหมเพราะว่ามาเรสเองก็เป็นแบบคนที่ชอบทำผลงานได้ดีใน ยู ซี แอล นัดสำคัญสำคัญ จนได้ฉายามิสเตอร์ ยู ซี แอล ไป ก็น่าคิดเหมือนกัน นะครับส่วนมาดริดเองก็ อย่างที่บอกฮะกามาวิงก้าฟริกแน่นอนพร้อมลงสนาม ตำแหน่งอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับโรดิโกเบนเซม่าวินิซิสวินิซิสจูเนียร์นะครับบาลเบเดโทนี่โครสลูก้าโมดริชกองหลังก็ รู้สึกว่าจะได้เอเดนเบเลเตาด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะ จับคู่กับรูดิเกอร์หรือเปล่าหรือจะใช้อาราบา ก็เดี๋ยวต้องรอดูกัน นะครับ ผลที่คาด WhoScored ให้เป็นแมนซิตี้ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนตัวผมมองว่า ผมให้ซิตี้ชนะเหมือนกันนะ แต่ผมให้แค่ลูกเดียว ผมให้ซิตี้เฉือนชนะมาดริด หนึ่งศูนย์ แล้วก็เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยผลสกอร์รวม สองประตูต่อหนึ่ง นะแฟนๆคิดว่าผลสกอร์ จะเป็นอย่างไรพิมพ์มาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้เลย นะครับ เกมค่ำคืนวันนี้นะฮะเตะกัน ตีสองตามเวลาประเทศไทยในค่ำคืนวันนี้เลย นะฮะที่ เอติฮัด สเตเดียม ก็รับชมอย่าง ถูกต้องถูกช่องทางได้ทาง beIN Sport นะครับ แล้วก็แฟนๆที่ ไม่ได้สมัครแพ็กเกจอะไรก็ลองหาช่องทางธรรมชาติดูกันได้ นะครับ แต่ว่าก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ดูแบบถูกต้องดีกว่านะครับ มันก็จะมีเรื่องของความคมชัดเรื่องของการไม่ดีลงดีเลย์เนาะ น่าจะดีกว่านะครับ ตีสองนะฮะคืนนี้ตีสองคืนนี้ก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะผ่านเข้าไปชิงกับทางอินเตอร์มิลานที่ไปรอแล้ว เรื่องสุดท้ายนะครับ ปิดท้ายกันในเรื่องของสรุปโปรแกรมทัวร์ pre-season ของ แมนซิตี้ เราในการเยือนเอเชีย ใน pre-season สองพันยี่สิบสาม นะก็จะมีสองประเทศนะครับ สรุปแล้วมีญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ โดยซิตี้จะไปที่ญี่ปุ่นก่อน ก็จะจะลงเตะนะครับ สอง นัดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เจอกับแชมป์เจลีกนะครับในฤดูกาล ล่าสุดอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็อีกเกมหนึ่งจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิก ในในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยทั้งสองเกมนี้จะเตะกันที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นในกรุงโตเกียว นะก็คือญี่ปุ่นเจอกับ ทีมในเครือ ซี เอฟ จี ก็คือโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส แล้วก็บาเยิร์นมิวนิก ส่วนเกาหลีใต้นะครับที่มีประกาศประกาศไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะลงเตะในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม นะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ นี่เป็นโปรแกรมเอเชียทัวร์ สองพันยี่สิบสาม ของซิตี้ในการเตะ pre-season ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลหน้านั่นเอง นะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับที่นำมาอัปเดตแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังให้ได้ รับฟังกันสำหรับแฟนๆเรือใบสีฟ้าเกมในค่ำคืนวันนี้ครับผมเป็นเกมที่ จะเรียกว่าสำคัญ มากๆ ของแมนซิตี้ก็ว่าได้นะอืมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหวังว่า จะ มีรอยยิ้มกันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งช่วงไลฟ์หลังเกม เดี๋ยว <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะอยู่เคียงข้างกันนะครับในค่ำคืนวันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแฟนๆเรือใบนะฮะคืนนี้ผมไลฟ์หลังเกมเหมือนเดิม ดูเกมกับมาดริดจบก็มาพูดมาคุยกันได้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกัน นะครับสำหรับคลิปข่าววันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ Come on City!